สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ก็ รถเกี่ยวข้าวนะครับ <coughs> ไร่สุดท้ายนะครับเนี่ย ติดหล่มนะครับผม ที่บ้านน้ำม่วงนะครับ อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานี <coughs> โอ้ย
เอาไปให้เพิ่นแล้ววะ
แน่นอนครับแน่นอน
ฮะ บ่เราลงหนีมันสูงโพด จริงมันต้องลงแค่นั้น เรามาแล้วมันต้องโกนอีก
ตอนนี้ลุงเทพกำลังดึงรอกนะครับ ดึงรอกใส่กับต้นไม้ครับ ไมโครพังนะครับ ก็ไม่ได้ เอาไมโครมาลาก นี่เกี่ยวนาสุดท้ายครับเนี่ย ลงมาก็ติดหล่มเลย
ไปจังได
ป้าเป็นขับครับนี่
เรามาโตนนั่งนี้ ตัวนั้นเสียงหลอกสักอยู่คือบ่ ก็เสียง เสียงอีหยังหลอกสัก
เดี๋ยวมาดูว่าจะขึ้นไหมโอเคครับ โอ้ขึ้นอยู่ลุงขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ป้าขึ้นอยู่
เดี๋ยว ไปเก็บเดี๋ยว
มาขยับมาขยับมา มันขึ้นได้เหรอ
ขึ้นอยู่แต่ทั้งนี่เมื่อย มันขึ้นอยู่แต่ทั้งนี่เมื่อย
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
เอาอีกจักหมด หลอกซ่องตันกับบ่แห้งคือบ้านนะ ไปเกียงกิโลสอง
ครับตอนนี้ก็
คนลงมาบ่ทัน
เอาขึ้นได้แล้วนะครับผม
บอกบ่ทันว่าเห็นตลาดแล้ว
รถเกี่ยวติดหล่มนะครับ ยังไม่ได้เกี่ยวเลยครับ ไร่สุดท้ายของ พ่อเสียงนะครับ ก็ติดหล่มตั้งแต่เช้า พอดีว่าแมคโครลุงเทพ
เอ้ย ปาดเครื่องเจียงสมพรบ่เกินดอกข้างเลย
มันลึกกว่าอาจารย์
แม่น
โอ้
สมพรบ่เกินดอกเว้ย
นี่ครับ เจ้าของนาครับ เนี่ยลุงครับโอ้ดูสิครับมอมเลยครับ
ตายสาดเครื่องเชียงไงเอ้ย สิให้มันเกินมันก็เป็นไปบ่ได้
นี่ครับ อุปกรณ์นะครับก็มีรอกครับสลิง แล้วก็ยึดกับต้นไม้นะครับ ก็ใช้คนดึงรอกครับ ขยับซ้ายขวาแล้วก็เดินหน้าขยับซ้ายขวาแล้วก็เดินหน้านะครับโดยคนขับนะครับป้าโบนะครับนี่ครับ เจ๊ใหญ่ของเราเองครับผม นี่คนขับนะครับผม เอารถขึ้นก็ต้อง ชงคนนี้แหละครับเป็นคนขับครับ ต้องมาถามคนนี้นะครับสอบถามวิธีการเอาขึ้นนะครับต้องโทรถามคนนี้ครับ
ฝากซอง 1,000 เทียบแน่เด้อ
ลุงเทพครับผม
ฝากซอง 1,000 เทียบแน่
ครับโอเคครับผม พอดีว่าผมไปช่วยเขาดึงรอกก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่ดึงครับไม่ได้ภาพบรรยากาศตอนที่ดึงนะครับผมก็เมามันครับ ช่วงบรรยากาศ6 โมงแล้วครับผมนี่5 โมง6 โมงแล้ว เกี่ยวทุ่งสุดท้ายดูนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว โอเคครับหากพี่ๆท่านใดนะครับ มีรถเกี่ยวติดหล่มนะครับ ถ้าอยากจะขอ คำปรึกษานะครับโทรถามลุงเทพนะครับเนี่ยครับที่เบอร์นะครับผมเทพรถเกี่ยวนะครับผม 093 2677 040 นะครับ มีแมคโครนะครับรถเกี่ยวข้าวนะครับซ่อมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับผมโทรถามท่านได้เลย เทพรถเกี่ยวนะครับอยู่ที่ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมท่านใดนะครับอยากขอคำปรึกษาเกี่ยวกับรถเกี่ยวหรือว่าแมคโครนะครับ ทุกอย่างครับ เอาทุกอย่างเลย ก็สอบถามนะครับโอเคครับผมตอนนี้ก็สวัสดีครับ